เอาละพี่ซีดไม่มีเบเกตมีแต่พี่บอยตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็มาอยู่กันในเกม Roblox โหมด Mimic ที่กูกับไอพีและเบเกตเคยไปเล่นแล้วก็ห่างหายกันไปนานมากเพราะตอนนั้นนี่เราอยู่ที่ประมาณ chapter สองใช่ไหมพี
ใช่
เออแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมาถึง chapter สี่แล้วแล้วกูลองคือคือเผลอไปดู spoil แล้วไอตอน chapter สามอ่ะมันไม่ค่อยเร้าใจเว้ยแต่ chapter สี่ที่เข้ามานี่เด็กบอกว่าพี่ผมหัวใจเกือบจะทะลักออกมาเลยเว้ย กูก็เลยแบบไหนๆก็พาพี่บอยมาพี่บอยก็ไม่เคยเล่นโหมดนี้ด้วยเดี๋ยวเราก็จะมาลองเล่นโหมดเอ่อ chapter สี่ไปเลยแล้วกันนะ
จะเล่นอีกเลยเหรอ
เออเรียกได้ว่าให้มันแบบระเบิดก็ให้มันระเบิดให้มันสุดไปเลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะทำการเคลียร์ห้องคือเขาเขาปรับใหม่หมดเลยนะว่าตอนเนี้ย ดูดิเออเขาปรับระบบการเคลียร์ห้องต่างๆนานาเต็มหมดเลยเว้ยโอ้มีคำว่า
รอ
nightmare เฮ้ยถ้ากดคำว่า nightmare หนังสือเปลี่ยนสีด้วยนะ
อุ้ยลองดูดิ
ไม่เอาไม่ลองไม่ลองไม่ลอง
แต่ว่า แต่ว่า
โอเคพร้อมนะพร้อมนะพร้อมแล้วก็ไปเลยไม่ไม่พร้อมก็จะไปอยู่ดี
ไปละ พร้อม
โอ้ เดี๋ยวนี้พาไปแบบนี้เลยเออ เออกูจะบอกว่าโหมดนี้มีการ jump scare แบบรุนแรงมากเพราะฉะนั้นเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีนะ
เออกูน่าจะชินแล้วล่ะเล่นมาตั้งหลาย
รุนแรงแค่ไหนวะ
chapter แล้วกูชินละ
เออไม่ชินอะไรทั้งนั้นแหละไอ้โง่
มันเล่นยังไงอะ Roblox อะ
เออก็ง่ายๆก็คือเป็นการเดินทำ quest ตกใจตาย <laughs> นั่นเอง
<laughs>
แล้วตัวไอ้ที่ F กับ D นี่คืออะไรอะ
แล้วก็เปิดไฟฉายไงเกมเมอร์เรารู้อยู่แล้ว
คืออะไรแบบกด F เปิดประตูอะไรเงี้ย
เราลองได้แบบว่าสิบนาทีถ้าเกิดมันน่ากลัวเกินไปเรากดปิดไหมโอ้โหเฮีย
คือเลิกเลยเหรอ
ลงไปดูข้างล่างกันหนึ่งนะ
เฮ้ยบอยกล้าขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็ไม่เห็นน่ากลัวอะไรนี่
เออกูว่ามันไม่เห็นน่ากลัวอะไรนี่
ก็เป็นมันก็เป็นมันก็เป็นบ้านหลังนึงไม่ใช่เหรอวะ
ใจกูเห็นด้วย
โอเคไหมเออมันไม่น่ากลัวเลยทั้งนั้นแหละงั้นบอยนำเลย
ได้
กูเกลียดไฟกระพริบเป็นขี้มากเลย ไม่มีอะไรวะ
ใช่เปล่า <laughs> ใช่เปล่า
นี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรทำไมประตูเปิดไม่ได้วะ
เออ
โอ้ โอ้ ว้าวว้าวโยโยโยไม่มี
ไม่มีอะไรแค่แค่ของตก
เออก็ไม่มีอะไรกูก็ไม่เห็นตกใจอะไรเลย
โอ้นาฬิกา
ต้องเก็บนาฬิกาปะ
หรืออาจจะแบบให้เราไปสำรวจอีกห้อง
แล้วมันตกมาแล้วมันตกมาทำอะไร
มันอาจจะเป็นแค่พ็อปเฉยๆก็ได้
เออ
เฮ้ยเยี่ยมึงมีพระพุทธรูปอะไรด้วยอะ
เราต้องขึ้นข้างบนเฮ้ย
อะไร
ไม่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 มีอะไรไม่มีอะไร
อะไร มึงจะเฮ้ยอะไรนักหนาเหรอ
ข้างบนไหมหรือข้างล่างลองลองข้างล่างดูไหม
เออเรา
ข้างล่างลงแล้วไม่ได้
ข้างล่างลงไม่ได้ไปข้างบนดิขึ้นไปข้างบนบอย เฮ้ยมันมันมันมีเนื้อเรื่องขึ้นมาด้วยอะ
อ๋อ ผีเด็กเหรอ ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีไม่
มันกะมันก็ไม่มีอะไรกับเขาเลย
ไม่มีอะไรก็เดินเข้าไปสิวะ
เออเหมือนกูเจออะไรบางอย่างบูมลองเดินไปดูดิตรงเนี้ย ใช่ไหมบอยเจออยู่ใช่ไหม
เออว่ะ
เออว่ะ
ดูดิดูดิ
ว่ะ
ตุ๊กตาแน่ๆ
กูว่ากูว่าห้องของห้องนี้กูเข้าห้องนี้ดีกว่าว่ะโทษทีนะ
อ่ะเดี๋ยวกูเข้าห้องนี้ให้มามึงไปห้องนู้นนะ
ห้องนี้ไม่มีอะไร
เออไม่มีอะไร
ปล่อยไปห้องนู้นดิปล่อยเดินไปดิ
โอ้ย
ค่อยเดินไป
จริงเหรอ
ค่อยเดินค่อยเดินไป
เออมันไม่มีอะไรหรอก
ตาตายอย่าผูกคอ
มือมือขามันห้อยอยู่อย่างนี้ไม่มีแล้วก็เฮียแล้ว
มันผูกมันผูกมันผูกคอตาย โอ
โอ้ยไหมก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเราก็ไปดู
้ หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
เห็นไหมไม่มี
กูว่ากูว่าประตูนี้แหละ
มึงรู้ได้ไงมึงเคยเล่นเด้อ
ไม่เคยเล่นเลยกูว่ากูว่าโอ้ ไม่มีอะไร
ไม่มีเห็นไหมไม่มีอะไรเห็นไหม
ก็ไม่มีก็เข้าไปดิวดิ ไม่มีก็อย่ายืนไม่มีก็อย่ายืนหน้าประตูดิกูรู้ในใจลึกๆกูก็กลัวไอ้พวกโง่
ก็มีไม่มีอะไร
โอ้กูใช้ตะเกียงของ วี พี ดูดิเพิ่มความสว่างถึงสองเท่า
ทำไมถึงใช้ได้อะ
ก็ทำดิ
โอ้สุดยอดเลย
เอองั้นงั้นมึงก็ได้เวลาแล้วแหละไอ้โง่
เออ มึงก็ทำดิ
อ๋อหายไปแล้วอ่ะมันหายไปแล้ว
ไม่หายไม่หายนี่เองถืออยู่ก็ไปดิเออ
นี่ไง ไปดิ
โอ้ความสว่างของกูมากกว่าพวกมึง
ไม่มีอะไรในห้องนั้นดูแล้ว
กูว่ามันอยู่มันเป็นประตูกุญแจห้องใต้ดินแน่เลยเว้ย
ใช่กูกูว่าใช่กูว่าใช่กู
กูว่าใช่เหมือนกัน
เออถ้าใช่ก็เดินลงไปดิ
เอ้ยกูก็เดินลงมาอยู่นี่ไง
ดูดิกูโคตรสว่างเลยอ่ะกูสว่างมากๆเลยเดี๋ยวกูนำให้ไหม
กูว่าความกูว่าความสว่างไม่มีผลสำหรับเกมนี้แล้วมั้ง
โอ้ ทำไม่ได้วะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
น่าจะประตูมาน่าจะตรงเนี้ยนะเห็นเห็นมันพริบกระพริบกระพริบดูดิทางแบบหน้าไปมากๆเลย
เออ
ก็เดินเข้าไปดิ
โอเค
ไอคนมีตะเกียงอะประตูซ้ายขวาเป็นไง
เปิดไม่ได้ประตูเลย
ไม่มีอะไรเออไม่มีอะไรเลยมันบังคับเราเข้ามาห้องเนี่ย แล้วก็ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
แล้วกุญแจเมื่อกี้ทำไมเก็บไม่ได้กุญแจปกติเก็บไม่ต้องขึ้นในช็อตในมือไม่ใช่เหรอ
เอออยู่ในกระเป๋าอะตอนนี้มันเป็นระบบอยู่ในกระเป๋าหมดเลยเว้ย
ไหน
ดูไงกระเป๋าดูไง
กด G อ่ะกด
ดูกระเป๋าไง
G อ่ะ
ไม่เห็นมี
อ้าวหายไปแล้ว
อ๋อนี่อ๋อต้องอีควิกก่อนแล้วค่อยไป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 ใส่
อ๋อ
อ๋อ ไปเลย
เนี่ยประตูกุญแจไปดิ
แล้วกูอีควิดยังไงไม่มีอะไรในตัวกูสักชิ้น
กุญแจ
เออไม่มีกูกูว่าไม่มีคนคนมีก็ไปดิ
อ่ะงั้น <laughs> พวกเหี้ยดิเหี้ยแม่กูว่าเปิดแล้วเจอแน่เลยไฟฉาย
เนี่ยกูมาละไฟฉายอ่ะ
เออมา
ฮะ
ไม่ใช่วะ ห้องไหนวะ
ทำไมถึงไม่ใช่อ่ะ
นี่ป่ะห้องนี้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 แน่ๆเลย
ไหน
นี่สองห้องนี่
โอ้โห
เออได้แล้วโอ้ขับรถใช่เราขับรถเด้อ ลองเปิดประตูรถดูดิ
เปิดไม่ได้อะ
ประตูเนี่ย Oh no
อ๋อ
Oh no
เฮ้ยบ้าทางออกนอกบ้านไอ้เหี้ย
อ๋อไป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  น่าจะไม่มีอะไรเลย
มันต้องเปิดประตูไอ้เหี้ยนั่นให้ได้แน่เลยเว้ยหากุญแจเปิดประตูใต้ดินอ่ะ
กุญแจอยู่แถวนี้
อ๋อเอ้ยนี่กุญแจอยู่นี่กุญแจอยู่นี่
อ๋อนี่ไงกุญแจเก็บไม่ได้ว่ะ
เออกุญแจกุญแจสองมันบอกใช้กุญแจสองเว้ย
กูเก็บไม่ได้
กูเก็บไม่ได้บูมมึงเก็บก็ได้คนเดียวแสดงว่ามึงเป็นคนคนไขละ
ใช่
เก็บกุญแจสองกด E รัวๆ E รัวๆอ่ะ อ๋อนี่ไงมันมันมันกดมันก็กด
อ่ะกูอีควิปหมดละ
E รัวๆเว้ย แล้วมึงจะได้กุญแจสองโอเคเราได้กุญแจสองแล้วไป
อ๋อ
ไป
ปะ
ขอไฟขอไฟ
นี่ไฟสว่างได้แค่นี้แหละ นี่คูณสองแล้วเหรอ
กูบอกแล้วมันหลอกแดกตังเรา Hell no Oh no Oh no
มันไปหมดเลยมึง
โอ้โหประตู
โอ้ขวา
ระวังระวังขวาลัดอะ
เออ
ซ้ายซ้ายดี
ดีหมดเลย
ทางดีๆทั้งนั้นเลย
อ่ะบอยลองเดินเข้าไปดูดิเนี่ยไปกดอะไรข้างหน้า ไม่โดนหลอกเห็นไหม
มันเขียนว่ามันอ่านว่าอะไรอ่ะมัน
อ๋อต้องเอาของออกอ้า
ไป
วิวิธีอ่านคือต้องต้องต้องถอดของทุกอย่างออกก่อนพวกมึง
เออต้องถอดของทุกอย่างออกก่อนโอเค
แล้วกดอ่านดู
เราไม่สนใจในเรื่องอยู่แล้ว <laughs> เราไม่สนใจในเรื่องอยู่แล้ว
ถอดของยังไง
โอเคงั้นก็ไปเมื่อกี้มีตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
หน้าโคตรเหี้ยเลยกูว่าตอน jump scare
มือยาวขาลีบ
ตอน jump scare ต้องเหี้ยแน่ๆ
ลองเข้าไปดูดิเนี่ยเนี่ยมีอะไรไหมโอ้ไม่มีอะไรหรอกเนี่ยเดินไปเลย เฮ้อเออเออ
เอ๊ะ
อะไรมันรูปร่าง
ไอพี่ ไอพี่
ฮะ
พี่มึงมีคม
ไปใช้ไปใช้มือสว่างอะไปดูหน่อยดิ
พี่มึง
อ๋อไม่มีอะไรเห็นไหม
อ๋อนั่นตุ๊กตาไม้
เออเราตกใจกันไปเองไม่มีอะไร
แก เป็นแค่ตุ๊กตาโบราณสถาน เฮีย เสียงโคตรเฮียเลย นี่
อ๋อ
ทิโคบา
crowbar อีกแล้วไอ้เฮีย
ต้องหาโคบา
ทำไมเกมผีมันต้องการ crowbar วะ
ไอพี่ มึงเดินนำไปหน่อยได้ไหมมึงชิบหาย
เออมึงเดินนำไปหน่อยดิ
กูกูไม่มีตะเกียง
<laughs> มึงถือตะเกียงอยู่
เนี่ยไม่มี
มึงเดินมาหน่อยดิมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
กูกูก็มีเหมือนพวกมึงอ่ะ
นี่ขีดสาม
Crowbar อยู่ไหนอยู่ใช่ไหม
นี่ไงกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
โอ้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 
โอเคโอเคแกไปไปใช้ crowbar แล้วก็งัดมัน
มึงเปิดไฟหน่อยได้ไหม
จะเปิดแล้วเนี่ย
เปิดแล้วเนี่ยโอ้ยพี่ไปเถอะใช้ crowbar งัดดิบอยงัด
งัด
ฮะ
เออเดินเข้าไปเลย
เออมึงอะมีโคมไฟมึงเดินเข้าไปดิ
กูก็เหมือนพวกมึงอะเทียนเหมือนกันเห็นไหม
แล้วมึงมีโคมไฟมึงเอาไปไหนอะ
มึงคงไปดิมึงไฟไปไหนดิ เฮียนี่ครับไปนะ
เออ
อ๋ออ๋อไอ้เหี้ย
เออไม่มีอะไรเออ
นี่อะไรอ่ะ
มันก็เป็นแค่ผีโบราณอะ เฮียอยู่แย่มากเลย
เฮ้ยนี่กุญแจกุญแจกุญแจ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Oh no Oh no เฮียเมื่อกี้เหมือนกระดูกเชิงกรานจะหลุดเลยอะ
กลับไปเล่น
ไป
part สามไหม
ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ไป
อะไรมึงตกใจมึงกลัวอะไรเนี่ยไม่กลัวกูวิ่งดิดูกูวิ่ง เห็นไหมมีอะไรที่ไหนเห็นไหม
ประตูประตูสามตรงนี้ไงนี่ไงประตูสาม
กดเลย
Oh no
โอ้โหมันลงนรกเลยว่ะดูดิ
เออโอ้ดูทำทางมาดิ
กูเองกูเองกูเอง
โอเคโอเคมึงเองมึงเอง
ให้เวลาเจอ jump scare เจอพร้อมกันด้วยเจ๋งจังวัด โดนแล้วโดนแล้วไอ้เหี้ย
นี่บันไดลงนรกหรือไงวะ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วว่าเอาแล้วเอาแล้วตอนนี้โดนแล้วโดนแล้วฮึบ
เออ เรามาถึงนรกแล้ววะ
ฮึบฮึบ ฮี
ฮึบฮึบ
ฮี เฮ้ยเหี้ยเหี้ย
เฮ้ยแล้ว
เหี้ย
ไม่มีไม่มีอะไรเลยเห็นไหมเดินตามมาเดินตามมาไม่มีอะไรหรอกอย่าไปกลัว
แล้วแล้ว
ทีนี้ละกล้าจังเลย
กูอยู่ทั้งคน
นี่นี่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
กูอยู่ทั้งคนไม่ต้องกลัว
เฮ้ยกูว่า พวกนี้มันจะแตะเราแน่เลยเว้ยมันต้องมีตัวที่ปีมีชีวิตแน่เลยเว้ย
เออ
งั้นงั้นก็เดินอ้อมไปดิเดินอ้อมไปดิกูว่าถ้าเราเดินทางที่มันกว้างน่ะ
เนี่ยกูนำเองกูนำเองไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ยพี่แกแม่ง <laughs> พี่แกแม่งกูถ้าแตะแล้วเราตายกูว่านะ
เดี๋ยวขอเตะมาดิ อ่าไม่ตายอ่ะ
กวนตีนกวนตีน
มันต้องมีสักตัวดิใช่ไหม
เออที่เดินเข้ามา
คิดเหมือนกูป่ะ
เดินเข้ามา
คิดเหมือนกูป่ะ
มันเดินเข้ามาวัดซับดูดอะ
มันต้องแบบว่ามีกลไกสักอย่างที่เราไปเหยียบแล้วมันต้องแห่แน่เลยว่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงจะวางมาเยอะเกินไปแล้ว
กูว่าตรงนี้แหละ
อย่างเช่นตรงกูเนี่ยตรงกูน่าโดนมากเลยอะ
ถ้าถ้ากูทำ ถ้ากูทำอะตรงนี้แหละ
เฮ้ย
ไปเลยไม่มีอะไรหรอกบอสเมื่อกี้กูก็ยังกล้าเลยมึง
ฮี ฮี ฮีไอ้กูเสียวกูเสียวกูเสียว
เออเดินเลาะไปไม่มีอะไรหรอกเออนั่นแหละ
เออรอตะเข็บชายแดนไปก่อน
ทำไมรู้สึกเหมือนมันขยับเข้ามาเรื่อยๆเลยวะ
ใช่เหรอ
มันไม่ขยับไอพี
มึงคิดไปเองโง่ไปเป็นความกลัวที่อยู่ในหัวใจของมึง
แล้วทำไมไฟกูมันไม่เห็นสว่างเลยวะคูณสองตรงไหน
ว่า มันต้องมีกลไกอะไรบางอย่างแต่แถวนี้แหละแต่แถวนี้
รอตะเข็บชายแดนไปก่อน
เนี่ยไอ้พวกตัวเนี่ย กูว่าไปยืนตรงกลางไหมคนสร้างมันต้องคิดว่าแบบเราต้องเลาะแน่ๆเลยเว้ยเพราะเรากลัวเว้ยแต่เราจะแบบ เล่นแบบว่าจิตวิทยาไง วิ่งแบบตรงกลาง
โอเค
ไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ เนี่ยมันต้องคิดว่าเราเลาะเว้ยแต่เราจะไม่เลาะเราจะแบบเดินไปตรงกลางเลย
เชี่ยกูหวาดเสียวมากเลยอะ
โอ้
สู่ความตาย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรน่าหวาดเสียวเลยอะเกมแม่ง
ไม่กลัวกูไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละเห็นไหม
กูหลับตาแล้วกูจะ
เฮ้ยพี่มันขยับพี่พี่มันขยับ
ไหนไหน
ตัวนี้ขยับ
ไหน
ตัวนี้ตัวนี้
มึงอย่าเข้าไปใกล้นะ เฮ้ย
อืมไม่กลัวเล่นแบบคนไม่กลัวไง
เฮ้ยเฮ้ยตัวด้านหลังมันขยับเมื่อกี้มีคนวิ่งข้างหลัง
อะไร
ตัวข้างหลังมันขยับ
เฮ้ย อะไรวะ
มึงเห็นป่ะ ข้างหลัง
ไม่อย่ากลัวก็เดินเดินเดินมาเดินมาเข้าประตูเข้าประตูไปเข้าประตูไปกูคุ้ม
ไหนขยับมึงอะ
กูได้ยิน
กันให้
กูเห็นตัวขยับจริงๆโอ้
เข้าประตูไปกูคุ้มกันให้
เดี๋ยวประตูเข้าประตูมาแล้วเข้าประตูมาแล้ว
เออไม่มีอะไรหรอก
ไอเชี่ยมันมีตัวขยับจริงๆเมื่อกี้อะ
โอ้ นี่กูบอกแล้วมันต้องมีกลไกอะไรสักอย่างแต่เราไม่ได้ไปเหยียบไง
เออ เมื่อกี้มันกูเห็นมีตัวเดินพรวดขยับด้วยอ่ะกูไม่ได้ตาฝาดนะโอ้ยเหี้ยแบบเหี้ยอะไรเนี่ย
ขอไฟหน่อย
เออ
มีมันไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยเพราะแม่งมัน
ไล่พี่ใหญ่ไปไหนอ๋อ
อืมตะเกียงก็ออกมาสว่างมากๆเข้าไปเลย อ๋อ
ไปเลยพี่
โอ้ baby
อ๋อ
ไอ้นี่มันนี่มัน
โอ้ไม่ไม่น่ากลัวเลยอ่ะดูดิ
นี่มัน Phasmophobia ชัดๆเดจาวู
ที่กว้างๆไงกูชอบ
เฮ้ยนี่มันคือแมปด่านหนึ่งนี่พี่
ใช่ด่านแรกด่านแรกด่านแรกใช่ใช่ใช่กูรู้สึกเหมือนมีอะไรตามหลังเราอยู่อ่ะ มึงรู้สึกอย่างกูไหม
ใช่เหรอ
หรือกูคิดไปเองวะ นี่แล้วมันดักอยู่ข้างหน้าต่างหาก้
โอ ประตูเปิดได้ด้วย
โอ้
ว้าว
ไออะไรนกโอ้ทำเป็นตกใจ
ตัวน้องอ่ะ
กลัวนกเออ
หอนเลย หอนเลย
หอนเอานี่มันนี่กูเคยดูคลิปมึงนี่
นี่มันด่านแรกนี่
แล้วทำไมมันถึงบังคับเรามาด่านแรกอะไม่ไม่ปกติแล้วไอ้ขี้คอยาวที่บอกว่า
อุ้ยดูดิตัวยาวดูตัวยาวมาก
คือเหี้ยตัวเหี้ยนี่แน่เลยเว้ย
คนเราตัวยาวได้ขนาดนี้เลยเหรอ
มากดชิปวิ่งได้เหรอวะเพิ่งรู้
เฮ้ยแต่กด
อ่ะวิ่งได้ด้วยเหรอ
แย่แล้วล่ะ
แย่แล้วล่ะบอยถ้ามันกดชิปได้มันต้องมีอะไรสักอย่างมาวิ่งไล่เรา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมีสองประตูวะ
โอ้คี
Open the door <laughs> Oh no
เงียบแล้วอ่ะเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ
เดี๋ยวลองไปดูดิ หากุญแจหากุญแจทุกคน
ดูได้ไง
เออมันมันจะมีประตูบางบานที่เปิดไม่ได้อ่ะ
มันมันเดี๋ยวนะมันมันมาให้เราหาสิบสามอันล่างขวา
เออว่ะไอ้เหี้ยไอ้การหานี่แหละกูว่าเอาแล้วเฮ้ยเราเดินด้วยกันนะทุกคน
โอ้โห
ทำไมแล้วถ้าเราแยกกันเดินเนี่ยเราก็ตายคนเดียวไงแล้วก็แบบช่วยกันทำไงมันเดี๋ยวครบสิบสามอัน
ไม่มีการไม่มีการแยกกันเดินเลยทั้งนั้นเลยโง่ไม่เป็นไม่ใช่ธรรมเนียม ไอ้เหี้ยมึงก็ดูหนังผีมาเยอะผีจะล่อคนที่แบบเดินแยกออกไปอ่ะ
ใช่
ทำไมถึง
ใครออกไปคือตายเลย
เออทำไมถึงต้องแยกกันวะกูไม่เข้าใจพวกหนังผีหน้าโง่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมีเสียง
นี่กูต้องกลัวอะไรบ้างเนี่ยในแมปเนี่ย
มันมีเสียง
ไม่มีนี่กูเดินแบบกล้าเลย
มึง เข้ามามึงเข้ามึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิ
ไหนมึงเข้าไป
ไม่กลัวมาคนเดียวแล้วเนี่ยกูกล้ามากอุ้ยมีตู้หลบด้วย มันต้องอันตราย
ไอพี่พวกกูยังอยู่ในโรงหนังนะ
เอาเราออกออกมาดิออกมาออกมา
ไปให้เราเก็บไปให้เราเก็บอะไรอ่ะ
มันให้เราเก็บกูว่าน่าจะเป็น
ออกมาออกมา
ไอ้พวกอะไรน่ะใส่อะไรวะ
กระดาษ
เชื่อกูออกมา
อ๋อไอ้พี ใส่อะไร
ออกมาออกมาออกมา
ตก ตกใจหมดเลย
พอมันพอมันเป็นโหมดวิ่งหนีมันก็ไม่น่ากลัวแล้วมันไม่มี jump scare ไอ้นี่ไงเจอแล้วนี่ไง
นี่
นี่เก็บได้แล้วอันหนึ่งเห็นไหมเป็นปีกผีเสื้อ
อ๋อ
เออตู้เกตู้เกเร
น่ารักออก
เฮ้ย ทำไม มันสั่นวะ
เฮ้ย อะไรเฮ้ยเหี้ยเหี้ย
กูเห็นกูมันสั่นปุ๊บกูวิ่งเข้าตัวละ
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย jump scare โคตรเหี้ยเลย
เมื่อกี้กูเห็นไอ้บอยเอ๋มันเขาดู
กูเห็นมันสั่นปุ๊บไปอยู่ละ
มึงออกมาโดนกันเลยเว้ย
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปแล้วก็เหี้ยละ
มัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยผีมันตกใจมึงไอ้เหี้ย
มึงเข้าไปอยู่กูได้ไหมดูดิ
โอ้เกเร
เฮ้ย เป็ดดิเป็ดเป็ดดิ
มันมาแล้วมันมา
มันเดินอยู่แถวนี้ด้วยฮัลโหล
มาแล้วนะ
ไอ้เหี้ยพี่มึงจะทำให้เราตายกันหมด โอเคงั้นไป go
ไปดิ
นี่ไงเจออะไรอันหนึ่งละสบายโอ้
ว้าวว้าวว้าว ไอ้เหี้ย
กูกูแอบตู้
อย่าปล่อยมันเป็นก่อนเพื่อนเลยก็เหี้ยพี่มันวิ่งตามเราเร็วมากอ่ะ
มันไวเหมือนเครื่องเลย นี่เรายังไม่ไปไหนอยู่แค่ทาง
ไอ้เหี้ยบอย ถ้าเราปิดประตูไม่ทันเราตายนะ
เป็นไงแล้ววะเมื่อกี้กูยังเห็นของอยู่เลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยบู
เฟเต้ก็เฟเต้ ไอ้เหี้ยไปเกตไปเกตรีบกลับมาจากฮ่องกงที ไปเกตรีบกลับมาดีมันไม่ไม่กล้าเล่นไปเกตเกมมันเกเร มันรังแก
ไม่มีอะไรแล้วบุมปะ เฮ้ย ไอ้กูได้กูได้เออกูทำภารกิจกูทำภารกิจมีประโยชน์
ทำไมมัน ทำไมมันวิ่งตามเราเร็วจังวะ
ให้หลอดวิ่งมาทำไมในบ้านหนีไม่ทันเฮ้ยพี่บอยหลบอยู่แต่หน้าตู้ไม่เห็นกล้าหาของเลย
เออ
หาของนี่หลบอยู่แต่หน้าตู้
บอยไม่หาของเลยบอย
เฮ้ยมีชั้นสองเลยขึ้นมาชั้นสองเร็วน่าจะรอดนะ กูอยู่ชั้นสอง โอ้เย้ เย้
บอยวิ่งหาของดีมากูโดนแล้วหมดแล้วบอย
ข้างหน้ากูไปยังไงมันแปะประตูเนี่
เออมึงไม่หาเลยอ่ะไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ
ย
เออมึงไปหาเรือหาเรือเมื่อกี้กูเห็นมันมีเหมือนมันมีมากกว่าหนึ่งตัวด้วยว่ะ
หรอ
เหรอ ทำไมกูได้ยินเสียงตึกตักตึกตักตลอดเวลาเลยวะอยู่บนหัวกูปะเนี่ย
โหมึงดูดิกู
ไม่น่าอยู่มันเมื่อกี้มันลงไปแล้วบุมกูเห็นมันลงไปแล้ว นี่เก็บเก็บเก็บเฮ้ยบุมบุมเข้าตรงนี้ กูว่ามันใกล้เข้ามาแล้ว
รีบไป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 ดิ เกเร
ย่ากูตายแน่
โอเคไปละไป โหเราจะกว้างไปไหนเนี่ยแบบ เราเราเราวิ่งเปิดตู้ไว้ดีกว่าไหมจะได้แบบเข้าง่ายๆออกง่ายๆเฮ้ยเชี่ย
แต่มึงเปิดตู้ไว้กดเปิดตู้ไว้
ไอ้กูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้วทุกคนกูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้ว
มันมันเปิดตู้ด้วยเหรอ
อ้ามันทะลุตู้เข้ามาได้